และอยู่ร่วมกับบุคคลในสังคมได้ตามปกติสุข และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิธาเทียบโทบเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กในความอุปการะและเจ้าหน้าที่จำนวน 534 คนณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงจังหวัดนนทบุรีที่ให้การคุ้มครองดูแลฟื้นฟูพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายจิตใจและพฤติกรรมให้แก่ผู้พิการที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาการเรียนรู้ร่วมกับผู้มีความพิการซ้ำซ้อนออทิสติกและจิตเวชเพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขกับครอบครัวและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่เด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอดการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่และญาติผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้ที่บ้านเลขที่ 236 หมู่ที่ 2 ตำบลกาลิสา อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบตำรวจอับดุลเลาะห์มักกะเซงเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสที่บาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเหตุเกิดบริเวณเสาธงหน้าสถานีตำรวจภูธรจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของจ่าสิบตำรวจอับดุลเลาะห์อย่างหาที่สุดมิได้ ที่สงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจเอกเจษฎาพรหมรัตน์เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเหตุเกิดบริเวณเสาธงหน้าสถานีตำรวจภูธรจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่10ตำรวจเอกเจษฎารวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดแพร่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะติดตามผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเตาปูนอำเภอสองซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรแก่ราษฎรตำบลบ้านกลางตำบลเตาปูนตำบลบ้านหนุนสำนักงานกปร.และกรมชลประทานสนองพระราชดำริดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแล้วเสร็จในปี 2539 สามารถส่งน้ำให้แก่ราษฎรรวม 45 หมู่บ้านช่วยในการปลูกข้าวนาปีข้าวนาปรังปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รวมถึงปลูกลำไยพริกใหญ่อ้อยส่งเสริมด้านปศุสัตว์และประมง ตอนบ่ายติดตามผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้สามารถทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปีและมีแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะทางพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่ยมระหว่างห้วยแม่ถางกับห้วยแม่แคมสำนักงานกปร.และกรมชลประทานสนองพระราชดำริดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลักษณะเขื่อนดินแล้วเสร็จในปี 2568 นอกจากนี้ยังมีแผนผันน้ำในอนาคตผู้ช่วยเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นวันที่2วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นวันที่2องคมนตรีบรรยายพิเศษแก่อาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเพื่อสรุปการดำเนินงานขับเคลื่อนการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้กรอบแนวทางการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2579 นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาทั้งนายกองค์การนักศึกษาประธานสภานักศึกษาและนายกสโมสรคณะต่างๆเข้าพบเพื่อหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษาและงานสวัสดิการสำหรับนักศึกษา ทั้งนี้คณบดีทั้ง 6 คณะได้บรรยายสรุปแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของแต่ละคณะเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัย และในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังจังหวัดราชบุรีเพื่อตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดียวของไทยที่จัดตั้งขึ้นภายใต้แนวความคิดวิทยาลัยหมู่บ้านของประเทศตุรกี องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวันแรก วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชพลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้แก่โครงการพัฒนาแหล่งน้ำตำบลช้างกลางอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการอ่างเก็บน้ำคลองสังอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการขุดคลองระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองพร้อมประตูระบายน้ำและคันกั้นทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าพรุควนเครงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะการบริหารจัดการน้ำป้องกันอุทกภัยในโครงการต่างๆเพิ่มประสิทธิภาพการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาไฟไหม้บริเวณป่าพรุควนเครงที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ช่วงบ่ายองคมนตรีลงพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำคลองสังอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับอุปโภคบริโภคในพื้นที่ตำบลกรุงหยันตำบลท่ายางตำบลปริกและตำบลกุแระอำเภอทุ่งใหญ่สามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรของโครงการฝายคลองสังและมีแผนก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำความยาว 27.30 กิโลเมตรเพื่อสนับสนุนพื้นที่การเกษตรบริเวณท้ายโครงการจะช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่ซึ่งเกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและสถานที่ท่องเที่ยวด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลา วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบอยู่ประจำโอกาสนี้องคมนตรีชมนิทรรศการผลงานนักเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆอาทิกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายเข้ารอบการแข่งขันรายการหนูน้อยเจ้าเวหาชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2568 ประเภทยุทธวิธี เป็นการทำภารกิจด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน โรงเรียนจัดการเรียน 4 รูปแบบได้แก่ การศึกษาวิชาสามัญยึดหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน การศึกษาวิชาศาสนา จัดทำหลักสูตรศาสนาอิสลามแบบเข้ม และหลักสูตรศาสนาพุทธ การศึกษาเพื่อการมีงานทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในทุกด้าน ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำ จัดการเรียนการสอนเน้นพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัย ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา ส่งเสริมการอ่าน เขียน สื่อสาร และคิดคำนวณ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเน้นการรู้จักตนเองและผู้อื่น เช่น การเลือกเรียนตามความสนใจและความถนัดของตนเองในวิชาเลือกเสรี และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเน้นทักษะการเรียนรู้และรอบรู้ทันต่อสถานการณ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและอาชีพ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 สูงกว่าปีการศึกษา 2566 ทุกรายวิชา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำหรับทักษะอาชีพ จัดการสอนวิชาชีพเพื่อส่งเสริมการมีงานทำสามารถสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนระหว่างเรียน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ
สำนักงานกสทช.เปิดยื่นคำขอรับใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมเคลื่อนที่สากล ย่าน 850 เมกะเฮิรตซ์ 1,500 เมกะเฮิรตซ์ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ และ 2,300 เมกะเฮิรตซ์ครับ โดยจะมีการจัดประมูลในวันที่ 29 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ